มาเด้อพี่น้อง มากินยำหมูยอนำกัน ยำหมูยอสู่พี่น้องกิน มื้อนี้ยายแก่นก็สิกินโชว์พี่น้องแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ขนาดกินโชว์ก็ยังกินเข้าไปจนอิ่มเลยจ้ะทุกคน นี่ยายแก่นก็ได้ผักสลัดมา เอามาเมี่ยงกับหมูยอนี่มันรสชาติเข้ากันดีแท้พี่น้อง ลองยำกินเบิ่งนะจ้าทุกคน อร่อยมากจ้า ดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ ทางช่องทางยูทูบช่องแม่ยีแก่นพาทำกินเด้อ มื้อนี้แม่ยีแก่นสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูยำหมูยอนะจ๊ะ พอดีแม่ยีแก่นได้หมูยอมาจากที่ทำงานนะคะ ก็เลยสิมายำสู่พี่น้องกินนะจ้า วัตถุดิบของเฮาก็สิมีมะนาวสำหรับทำน้ำยำนะจ๊ะ แล้วก็สิเป็นมะเขือเทศ มะนาวหอมหัวใหญ่ แล้วก็ผักสลัดพริกตำ นั่นเฮาก็มาเตรียมน้ำยำนะจ๊ะทุกคน เฮาตำพริก เฮาก็เอาพริกมา แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะจ๊ะทุกคน ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ละลายให้น้ำยำ หรือก็น้ำปลา หรือว่าน้ำตาลของเฮาละลายนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้ยายแก่นใส่น้ำปลาลงไปแล้วจ้า จากนั้นยายแก่นก็สิใส่น้ำตาลจ้า น้ำตาลก็กะเอานะจ๊ะทุกคน ขั้นตอนต่อมายายแก่นสิใส่แป้งนัวนะจ๊ะ อันนี้ยายแก่นสิใส่หลายแหน่ เพราะว่ายายแก่นมักแซ่บหลายนะจ๊ะทุกคน นี่แป้งนัวของเฮา ก็คนส่วนผสมทั้งหมดนี่ให้มันละลายนะจ๊ะทุกคน จากนั้นหมูยอของเฮาก็ได้ที่แล้ว ยกลงนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ายายแก่นใส่ซึ่งนึ่งพร้อมกับอุ่นข้าวไปในตัวนะจ๊ะ เฮาก็นำหมูยอของเฮาลงไปในหม้อที่เฮาเตรียมสิยำได้เลยจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่ทัพพี คนส่วนผสมทั้งหมดให้มันเข้ากันนะจ๊ะ ภาพก็สิออกมาจั่งซี้ละจ้า น่ากินนะจ๊ะทุกคน หลังจากเฮาคนได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาเติมส่วนประกอบของยำก็คือหอมหัวใหญ่นะจ๊ะทุกคน แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ผักสลัด ใบขึ้นฉ่ายนะจ๊ะ แล้วก็คนเล่ให้มันเข้ากัน ส่ำนี้ก็ได้ยำหมูยอที่แสนอร่อยละจ้าทุกคน เสร็จสิ้นแล้วจ้ะ เฮาก็พร้อมสิรับประทานแล้วนะจ๊ะ ยำหมูยอ รสชาติจัดจ้านแสนอร่อย มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะทุกคน บ๊ายบายจ้า ยำหมูยอของเราก็เสร็จลงแล้วนะคะ น่ากินเนาะ กินกับผักสลัดนะจ๊ะ นี่ ก็หอมใหญ่นะจ๊ะทุกคน ที่มันเหลือนะจ๊ะทุกคน ยายแก่นสิเก็บไปกิน เฮ็ดกินอีกมื้อหลักถัดไปนะจ๊ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย